ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ฉันรักคุณค่ะ
เข้าใจครับ
โอ้ฉันรักคุณค่ะฉันชอบคุณค่ะหิวมากค่ะหิวค่ะ
น่ารักน่ารัก
I love you too.
ตัวจริงนี่คือหน้าสดน่ารักมากนะครับ แล้วก็ตาเขาจะดูแบ๊วๆหน่อย น่ารักน่ารัก
อื
แต่ตัวจริงไม่ใช่แบบนี้นะตัวจริงเป็นนิ่งๆนะครับผม
ม ตัวจริงไม่มาผม
ตัวจริงเป็นนิ่งๆนะครับ
ตัวจริงเป็นนิ่งๆ
ก็เหมือนคล้ายๆกัน เหมือนเวลา
ก็มันได้คำนะ
ผมก็นิ่งๆเหมือนกัน
ขอบคุณค่ะ
ในบางเวลา
ขอบคุณคะ
เสียงนี้แม่งห่ล่อ ได้อยู่ได้อยู่ เสียงนี้แม่งหล่อ ว้าว สวยตรงไหนวะ
Who
สวยตรงไหนวะ
อันนี้ who you made nail art? Nail art person who สวยจัง
คุณ
โอดีขอบคุณค่ะโอดี
ว้าว สวยตรงไหนวะ
คุณ
ว้าว สวยตรงไหนวะ
Yes, a beautiful color.
เย่สีสวยตรงไหนวะ
สีสวย
อืม อืม
กามิน made Charlie nail.
อืม
สวยสวยขอบคุณค่ะ
ในหัวก็คงแบบ เมื่อไหร่
เจ้า thank you.
จะลุกไปนะครับผม
มาลังกันนะบอกผมอันนั้นนั่นนั่นนั่นผม
เมื่อไหร่จะลุกไป
เมื่อไรจะลุกปสักคูสักคูสักคู
ผมไม่ลุก
ทุกคนอ่ะ now สงกรานต์ when finish? สงกรานต์ when
Tomorrow
tomorrow finish?
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
You
55.
can remember พรุ่งนี้ พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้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 
อย่าไม่ต้องไปถึงข้าวสารนะครับ เราก็ได้เล่นน้ำเหมือนกันนะครับ อย่าขำดิ เดี๋ยวเขารู้ว่าฟังไทยออกหรอก
ชาลี you okay? พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้
ไอต้องแชมพู again นะเนี่ย
Sorry, sorry. พรุ่งนี้
เสื้อเสื้อ
I want reading.
เป็น
I want my pen.
Your fan tell เสื้อเสื้อ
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 เสื้อ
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 T-shirt.
Yes yes
เสื้อ
yes เสื้อ
เสื้อ
เสื้อเสื้อ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
เสื้อสวยเสื้อสวย ฝนตกหัวเปียก อืมว้าว
อร่อยไหม
อร่อย
I like cereal. You how many cereal? ทุกคนทุกคน live before we two cup cereal and now again again.
อิ่ม100 กิโล เสือพี่เฟนเทลนี่ระวังระวัง สวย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 โกโก้ <laughs> ไม่ใช่ ยี่ห้ออะไรบ้างไม่รู้นะครับ ผมจะบอกให้ว่า เป็น10ยี่ห้อนะครับ ผม กินจนไม่รู้จะกินยังไงเลยนะครับผม
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
อืมอืมอืม
อืมอร่อยอร่อยอืม
อืม
อืมอืม
อืมอืมอืม
No, no.
อ่ะ milk finish.
กินแม่งทุกอย่างนะครับ ซอสมะเขือเทศก็จะกินนะครับ ตอนนี้กระเพาะมันขยายนะครับผมอ้าย เขาจะตกใจนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
นี่นะครับผม ลดเสียง
Thank you everyone. Thank you everyone. Thank you.
เฉยๆเหมือนกันนะแบบนั่งเฉยๆนะครับผมแล้วก็ไลฟ์ไปเรื่อยนะครับ ก็ดีเหมือนกันนะฮะ
Clean.
ครับ Good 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 good.
Clean again? <laughs> Why clean? <laughs> Again, why clean?
Hey, you and me เนี่ยนี่ how many second we fighting one เดือนปีหนึ่งสองสามสี่โอ้โห
Why you very fast?
โอ้
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ย ว้าย
สอง
ว้าว
หนึ่ง หนึ่ง
โอ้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 เพิ่งรู้ครับว่าคุยมันยากนะครับคุยมันยากนะครับเพิ่งรู้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยคุยยากว่ะเพิ่งรู้เว้ยเฮ้ย อ๋อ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 เฮ้ยโอ้โอ้โอ้ยาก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 ไอเราก็นึกว่าคุย
โอ้ โห
ง่าย
No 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 no.
เฮ้ย ยาก ยากยากยาก
ยาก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 
เสื้อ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 
싸 싸
เสื้อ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 เซ็กซี่เซ็กซี่
아 No. Oh, I didn't know.
ว้าว คิ้วคิ้ว แต่จะบอกให้ว่าคุยตั้งวันนี้ยากจริงครับต่อไปนะครับเรามาคุยถึงเรื่องอะไรวะ ขออนุญาตคุยเรื่อง ทั่วไปบ้างนะครับแบบมีสาระ
싸
เพราะว่าไม่มีสาระแล้วกันเรามาคุยกันหน่อยวันนี้พอดีได้คุยเรื่องฐานรากบางชนิดนะครับ ผมชอบเรื่อง ฐานรากนะครับก็ใครที่กำลังจะสร้างบ้านหรือว่าต่อเติมหลังคาโรงจอดรถหรือว่าต่อเติมห้องครัวหรือว่ากำลังจะสร้างอะไรในน้ำนะครับแล้วก็อยากรู้วิธีการสร้างว่าแต่ละอย่างต้องสร้างยังไงฐานรากที่แข็งแรงดียังไง ใช้อิฐอย่างไรดีกับบ้าน ผสมปูนอย่างไร ถามมาได้นะครับผมเดี๋ยวใครที่ฟังแล้วเบื่อถ้าคนมาลดเดี๋ยวผมก็จะเดินออกไปเองนะครับคุณจะได้ดูหน้าสาวอันแสนสวยกันนะครับ มาครับผม เรื่องตะภาพขอจบไปเท่านั้นก่อนนะครับผม มีนิดนึงนะครับผมหลายคนบอกว่าผม จะบอกว่า2สายพันธุ์ที่ผมอธิบายคือตะภาพที่อยู่ในประเทศไทยนะครับผมอาจจะมีสายพันธุ์ไม่เยอะนะครับพูดถึงตะภาพที่ว่าขายตามตลาดทั่วไปเนี่ยเป็นตะภาพของประเทศเพื่อนบ้านนะครับผม ส่วนตะภาพไทยก็อยู่ในไทยแต่ว่าก็จะหายากหน่อยนะครับช่วงนี้ส่วนตะภาพเนี่ยมันไม่ได้มี2สายพันธุ์นะครับมันมีอีกหลายสายพันธุ์มากๆนะครับถ้าเทียบกับทั่วโลกแค่ผมอธิบายว่าในประเทศไทยไม่ได้มีเยอะแยะมากมาย แต่ทั่วโลกเนี่ยมีตะภาพหลากหลายสายพันธุ์มากนะครับจนผมเองก็ไม่แน่ชัดว่ามีอยู่เท่าไหร่นะครับผมลวดลายของมันก็จะแตกต่างกันไปจมูกก็จะแตกต่างกันไปแล้วก็ กระด้งของมันนะครับก็อาจจะแตกต่างกันไปนะครับผม บานน้อยบานมากบานหนักแล้วแต่ตัวแล้วแต่ประเทศแล้วแต่ เชื้อชาติของมันนะครับ แต่มันก็ออกมาจากไข่เกือบทุกตัวนะครับผม คนเริ่มลดนะครับพอพูดเรื่องไร้สาระแล้วก็ไม่มีสาวอยู่นะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อย <laughs> เปลี่ยนเรื่องเดี๋ยวพอเข้ามานั่งก็คนดูเยอะขึ้นต่อไปเราจะมาพูดถึงฐานรากนะครับตอนนี้ที่ใครที่กำลังจะสร้างบ้านนะครับและคุณกำลังเลือกเสาเข็มในการสร้างบ้านอยู่บ้างครับขอเสียงคนที่กำลังเลือกเสาเข็มอยู่นะครับผมคนลดแล้วนะครับผมมาต่อนะครับผมคนลดสัก 35,000 ปุ๊บเดี๋ยวผมรีบให้สาวเข้ามานั่งเลยนะครับ น้ำหวานนี่มันอร่อยจริงๆ
อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ